สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสัปดาห์ที่ผ่านมา มีใครได้นำความรู้ของคลิปที่แล้วที่ผมได้แชร์ให้ไปใช้กันไหมนะครับผมแชร์ไปได้ไม่นานอ่ะพี่ๆมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะครับใน week ที่แล้วนะซึ่งเดี๋ยวผมลองพาไปดูแล้วกันนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะเสริมเข้าไปให้อีกทีหนึ่งเนาะว่าเวลาเราจะเลือกเข้าเทรดโซนโซนหนึ่งอ่ะพี่ๆมันควรจะมีอะไร ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมอยากแชร์เพิ่มเข้าไปให้แล้วกัน ถ้าพี่ๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราลองมาดูจังหวะเทรดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะว่าผมมีเทรดตรงไหนไปบ้างนะครับอาจจะไม่ได้มา recap ทั้งหมดนะพี่ๆแต่ว่าจะแชร์ให้เป็นบางจุดแล้วกันโอเคไหมครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยแล้วกันคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลาย Platform เลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี Trading View แล้วด้วยนะครับสามารถเทรดผ่าน Trading View ได้เลยนะครับการฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับแถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม step แรกนะครับพี่ๆสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเหมือนมันจะปิด week แถวๆนี้เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะปิด week แถวๆนี้นะครับเปิดวันจันทร์มาปุ๊บเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอ่ะพี่ๆถ้ามันเป็นช่วงที่กราฟมัน continue ไปต่อเพราะเนี้ยหรือว่ามันเบรกโครงสร้างออกไปอะครับถ้าเราอยากตามเทรหรือว่าตามโครงสร้างไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเทรดที่ M5 M15 เป็นหลักนะครับแต่ตัวผมเองเวลาผมเทรดจริงๆอ่ะผมจะชอบเทรดแบบ multi time frame นะซึ่งทองคำตรงเนี้ยครับ main time frame ของผมอ่ะมันจะเป็น time frame M15 นั่นเองนะครับเพราะอย่างที่บอกเนาะพี่ๆถามว่าเราเทรด H4 พวกเนี้ยเราเทรดได้ไหมคือมันเทรดได้นะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการฟอร์มโครงสร้างหรือว่าฟอร์มตัวเนี่ยค่อนข้างนานนะครับถ้าสมมุติว่าผมรอเทรดที่ H4 นะตรงเนี้ยผมน่าจะไม่ได้เทรดเลยอะเพราะว่ามันขึ้นอย่างเดียวเลยพี่ๆมันไม่ย่อมันย่อน้อยมากๆแล้วมันก็ไปต่ออย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยชอบใช้ time frame M15 เป็นหลักนะครับหลังจากที่มันเกิดการเบรกโครงสร้างตรงนี้ขึ้นไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะว่าถ้าพี่ๆดูสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้แชร์เรื่องความรู้ของการพักตัวทองคำไปให้นะครับว่าส่วนมากระยะของมันในการทุบหรือว่าพักตัวลงมาเนี่ยมันจะชอบมีระยะทุบอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 จุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันทุบลงมาแรงๆให้เราไปดูเลยว่าระยะ 7,000 ถึง 10,000 จุดตรงเนี้ยครับมันมีโซนไหนดูดีของเรารออยู่ไหมถ้ามีเราก็สามารถโฟกัสที่จะเทรดได้นะครับส่วนใครอยาก pending หรือว่ารอ confirm ตรงเนี้ยก็แล้วแต่แต่ผมจะแนะนำอย่างนี้นะว่าถ้าสมมุติว่าเราอยาก pending อ่ะพี่ๆถ้าเราอยาก pending จริงๆอ่ะให้มันถึงระยะสัก10,000 จุดก่อนนะครับ 10,000 จุดปุ๊บบวกกับโซนที่ดูดีของเราแบบเนี้ยอย่างเงี้ยพี่ๆค่อย pending ก็ได้นะครับแต่ถ้ามันยังไม่ถึงอ่ะใครอยากปลอดภัยอาจจะไม่ต้อง pending ก็ได้นะครับรอ confirm ก็ได้โอเคไหมครับอันนี้อยู่ที่checklist ของพี่ๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับต่อมาผมลองพามาดูนิดหนึ่ง จุดที่ผมเล็งหรือว่าเทรดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มันเป็นตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวขอพาไปดู M15 หน่อย ที่แรกน่าจะเป็นแถวๆนี้ก่อนเลยนะครับพี่ๆก็คือตรงนี้เนาะที่มันทุบลงมาแรงๆไอ้พวกเนี้ย ตอนที่มันขึ้นมาเรื่อยๆอะครับผมน่าจะตกรถหมดเลยอะเพราะว่ามันย่อน้อยมากๆพี่ๆเนี่ย พอเบรกโครงสร้างไปใช่ไหมครับมันก็ย่อนิดเดียวแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ยลงมากินแง่งอะไรก็จริงแต่ผมก็ตกรถนะเหมือนตอนแรกผมจะรอประมาณแถวๆนี้แหละ โซนแรกที่ผมว่าเฮ้ยถ้าลงมาเนี่ยผมจะ buy ขึ้นไปนะครับก็คือโซนนี้กะลุ้น feel นี้แต่ว่ามันลงมาแค่กินแง่งเองนะครับกินแง่งเสร็จปุ๊บตบกลับเสร็จไปเลยนะครับตรงนี้ผมก็เลยตกรถแล้วสุดท้ายสิ่งที่เรามาเจอกันหรือว่าสิ่งที่ผมเห็นนะพี่ๆคือกราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปโคตรแรงเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันพุ่งทุบกลับลงมานี่แรงยิ่งกว่าอีกนะอันนี้ถือว่าขึ้นแรงแล้วนะแต่ตอนลงเนี่ยโคตรแรงนะครับอย่างที่ผมบอกเวลามันลงอ่ะพี่ๆถ้าเป็นไปได้เนาะเราก็พยายามรอที่ 7,000 ถึง 10,000 จุดนะครับสมมุติว่ากราฟชุดเนี้ยถ้าผมจะเทรดใช่ไหมผมก็อาจจะรอที่โครงสร้างก็อาจจะมีประมาณแถวๆนี้1ที่เนาะ ตรงนี้1โซนนะครับแล้วก็แถวๆนี้อีก1โซนนะครับก็อาจจะเป็นโซนที่เราโฟกัสเทรดไว้ได้นะครับถามว่ากราฟลงมาตรงเนี้ยเราก็วัดระยะรอเลยพี่ๆว่ามันกี่จุดตรงเนี้ยประมาณ 6,000 7,000 จุดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าเข้าในแบบระยะของมันแล้วเนาะ ตรงนี้ล่ะตรงนี้ประมาณ 8,000 นะครับสุดท้ายกราฟชุดเนี้ยมันทุบลงไปเท่าไหร่เหมือนจะประมาณ 8,890 จุดเลยเนาะตรงเนี้ยที่มันลงมานะครับซึ่งเอาจริงๆไอ้กราฟชุดเนี้ยพี่ๆผมรอเทรดตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปดู H1 ก่อน นะครับจุดที่ผมรอเทรดจริงๆอ่ะผมรอตรงนี้ ผมรอตรงนี้เอ้ยทำไมผมรอตรงนี้อ่ะตอนแรกนะครับเราลองมาดูกันเนาะตรงเนี้ยผมเห็นแล้วว่าถ้ากราฟมันทุบลงมาพี่ๆมันจะประมาณ 9,000 ถึง 10,000 จุดนั่นเองเห็นไหม มันเลยเป็นเหตุผลว่าตรงเนี้ยเอาจริงๆอ่ะถ้าผม pending อ่ะผมอยาก pending โซนนี้แหละแล้วก็ผมอ่ะจะเทรดแบบ multi time frame อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันทุบลงมาเนี่ยโซนที่ผมอยากได้จริงๆเลยนะคือตรงเนี้ยมันเป๊ะมากนะครับ 10,000 จุดด้วยเป็น order block A บวกด้วยนะครับลงมากินแง่ง H1 ด้วยทุกอย่างมันดูเข้าองค์ประกอบตรงเนี้ยผม pending รอเลยปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกราฟมันลงมาไม่ถึงเนาะแล้วมันทำอะไรได้ นะครับเราเห็นแล้วว่า H1 อ่ะมันกินแง่ง นะครับ M15 เนี่ยก็มากวาด low แล้วนั่นเอง นะครับหมายความว่าถ้ามันทำแบบนี้เสร็จอ่ะพี่ๆมันมีโอกาสที่อาจจะกลับขึ้นไปเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเราก็คือการดูว่ามันมี confirm ที่ M5 M15 หรือเปล่า นะครับถ้ามันมี confirm เราสามารถหา buy ตามขึ้นไปได้แต่ถ้ามันไม่มี นะครับสมมติว่าเอ้ยทุบแล้วก็ลงมาอย่างเดียวอ่ะอย่างเงี้ยผมก็ค่อยไปลุ้น pending ที่โซนที่ผมรอขึ้นไปเอา นะครับ 10,000 จุดด้วยเข้าโซน H1 ผมด้วยอย่างเงี้ยผมก็ค่อย pending ตรงเนี้ยลุ้นขึ้นไปนะครับแต่ปรากฏว่ากราฟอะครับมันไม่ยอมลงมาต่อแล้วมันวิ่งกลับขึ้นไปแทนนะครับตรงเนี้ยผมก็เลยเข้าไปดูเลยว่าเฮ้ย M5 มันทำอะไรไว้ นะครับถ้า M5 มันมีฟอร์มขึ้นนะพี่ๆเราก็สามารถที่จะหา buy ได้นะ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหลังจากที่ลงมากวาดแง่งเสร็จนะครับ มันก็เบรกตรงนี้กลับขึ้นไปได้ ก็คือผมมองว่ามันเสียทรงกลับขึ้นไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับลงมาพวกเนี้ยเราก็สามารถที่จะหา buy ตามกลับขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งถามว่า 2 โซนเนี้ยพี่ๆโซนไหนดูดีที่สุด ตรงเนี้ยผมไม่ได้มาตามบนๆแล้วนะ ถ้าพี่ๆตามผมมาสักระยะหนึ่งจะเห็นว่าเวลากราฟมันขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ย ส่วนมากถ้าผมไม่มีไม้ผมจะยอมตกรถไปเลยมากกว่านะครับ แต่ถ้ามันย้อนกลับลงมาเนี่ยเราค่อยหา buy ตามขึ้นไปใหม่ก็ได้ นะครับ ซึ่งโซนดูดีมันจะเป็นโซนนี้เนาะ โซนแรกนะครับ แล้วก็โซนที่2จะเป็นตรงนี้ นะครับทำไมตรงนี้ผมไม่ pending ทำไมตรงนี้ผมไม่ pending เพราะว่ามันไม่ถึงระยะหมื่นจุดที่ผมต้องการที่บอกไปเมื่อกี้เลย นะครับ ถ้าถึงเนี่ยผมค่อนข้างจะกล้านะ แต่ถ้าไม่ถึงอะผมมองว่าเฮ้ยมันใช้คำว่ามันมีโอกาสอะพี่ๆที่มันอาจจะหยุดที่ 7,000 หรือ 10,000 ก็ได้ นะครับ แต่ส่วนมากถ้า 10,000 แล้วมันจะแบบ max max แล้วอะ นะครับ แต่สมมุติว่าถ้า 10,000 จุดแล้ว แต่ไม่มีโซนดูดีของเรารออยู่อะอันเนี้ยไม่เกี่ยวนะ อันเนี้ยอย่าไป pending มั่วๆนะพี่ๆแบบว่าเฮ้ยหมื่นจุดแล้ว pending ทิ้งไว้เลยแล้วกันโซนเซอร์อะไรไม่สนใจแบบนี้ไม่ได้นะครับ โอเคไหม อันนี้คือขอพูดเสริมไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเรากลับมาที่กราฟชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายราคามันมาถึงโซนพวกนี้แล้ว เอาตรงนะผมก็ยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยมันจะติดหรือเปล่าไอ้2โซนเนี้ยจังหวะเทรดของผมเนี่ยเลยไม่ใช่การ pending ทิ้งไว้ทั้งคู่นะครับเพราะผมกลัวว่าเฮ้ยอยากอะคือใจเรานะมันอยากให้ลงมาโซนล่างแล้วขึ้นไปทีเดียวคุ้มๆนะครับแต่กราฟมันก็เลือกที่จะมาติดโซนล่างตรงนี้ก่อนสิ่งที่ผมทำคืออะไร นะครับผมเนี่ยไปรอ confirm อีกชั้นหนึ่งด้วย price action นะหมายถึงว่าตอนที่กราฟมันย้อนลงมาพวกเนี้ยพี่ๆถ้ามันมี price action ตอนไหนอะ ย้อนลงมาเดี๋ยวผมค่อยหา buy ขึ้นไป นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมี price action ตรงนี้เนาะ มันมี price action ตรงนี้ นะครับเนี่ยขึ้นไปปุ๊บย้อนกลับลงมาผมก็เลยมา buy ตรงนี้นั่นเองนะครับ buy แถวๆประมาณเนี้ย แล้วก็ stop loss ไว้ใต้price action ตรงนี้หรือว่า PA ตรงนี้เนาะใต้โซนตรงนี้แหละ แต่จริงๆถามว่าใครอยาก pending เนี่ยมัน pending ได้ไหมพี่มันไม่ผิดนะ มันค่อนข้างน่า pending แล้วนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็น A บวก ตรงเนี้ยก็ชนช่องว่างใช่ไหมครับ มันมองเป็น IDM ได้ นะครับ มันมองเป็น IDM ให้โซนล่างได้นะ ตรงเนี้ยถือว่าสวยเหมือนกัน ถ้าแบบเอ้ยโซนบนไม่กล้า pending เว้ย นะครับ อยาก pending โซนล่างแบบเนี้ยสมมติ เราก็สามารถทำได้ แต่ว่าผมอะอยากรอข้างล่างนะครับ แต่มันมาปุ๊บติดโซนเกิด price action ย้อนลงมาผมก็เลยต้อง buy ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเสียโอกาส นะครับ สุดท้ายราคาเนี่ยก็กลับขึ้นไปได้เนาะ ถามว่าได้ buy ตรงนี้ขึ้นมาพี่ๆเราสามารถ TP หมดตรงนี้ปิดจบไปเลยก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะแบ่งเก็บตรงนี้แล้วค่อยแบ่งลุ้นไปตรงนี้เลิกก็ได้ นะครับ ตรงนี้มันแล้วแต่เรานะครับ แล้วถามว่าบางคนอาจจะสงสัยนะพี่ๆว่าเฮ้ยโครงสร้างอ่ะมันเปลี่ยนเป็น CHoCH M5 ลงมาแล้วเนี่ยทำไมไม่หา sell ล่ะนะครับทำไมไม่หา sell ตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะว่าทองอ่ะพี่ๆช่วงเนี้ยมันติดเทรนหนักนะ เวลาผมเจอ low time frame มัน CHoCH อะไรพวกเนี้ยผมจะยังไม่ได้เชื่อสนิทใจขนาดนั้นนะผมมองว่าเฮ้ยมันแค่เสียทรงลงมาพักตัวเพื่อขึ้นต่อ การที่ผมจะมองว่ากราฟเนี่ย น่าจะเปลี่ยนเป็นเทรนลงแล้วอ่ะผมจะต้องดู High Time Frame ประกอบด้วยนะครับหรือถ้าดู Low Time Frame อย่างเดียวพวกเนี้ยเราอ่ะก็ควรจะเห็นการที่เกิด CHoCH แล้วเกิด BOS ลงไปต่อนะครับถ้าเราเจอ CHoCH เจอ BOS แล้วแบบเนี้ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่กราฟเนี่ยอาจจะอยากพักตัวลงไป โอเคไหมครับแต่ถ้าพี่เจอแค่ CHoCH อย่างเดียวอะครับมันมีโอกาสที่จะเอาขึ้นต่อเงี้ยได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยได้ buy ขึ้นมาถ้าจะไม่ผิดน่าจะ TP ตรงนี้นะถ้าจะไม่ผิดผมน่าจะปิดหมดตรงเนี้ยเพราะว่าเนี้ยมันเป็นไม้แรกนะครับส่วนมากผมชอบเก็บเอาฤกษ์เอาชัยไปก่อนนั่นเองโอเคไหมครับตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็น recap แรกที่ผมพามาดูแล้วกันนะครับต่อมามันมีช็อตไหนอีกนะครับมีอีกไหมที่เป็นหมื่นจุดเดี๋ยวนะลองพาดูแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เบรกขึ้นไปตรงนี้ย่อมาเท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมได้ buy หรือเปล่าวะ ตรงนี้ประมาณ 5,000 จุด เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนผมจะแชร์แผนไว้อยู่นะกราฟชุดนี้ นะครับน่าจะเป็นแถวๆนี้1โซนน่าจะไม่ผิดแล้วก็มีแถวๆข้างในนี้อีก1โซนนะครับโซนที่2ตรงเนี้ยครับพี่ๆใน Time Frame M15 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้สวยเลย นะครับมันดูแบบโอ้ยไม่มีช่องว่างแล้วโดนใช้ไปแล้วอะไรใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวผมลองพาพี่ๆไปดู M5 นะครับอันนี้มันเลยเป็นข้อดีของการหมุน Time Frame นะ ถ้าลงมา M5 เนี่ยพี่ๆจะเห็นว่ามันมีโซนเหลือของอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ยังไม่ถูกทดสอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดผมเนี่ยมองแล้วว่าโซนเนี้ยเป็นโซนดูดี1โซนนะครับแล้วพวกเนี้ยมันดูไหลๆขึ้นไปเนาะ มันดูไหลๆขึ้นไปผมก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็น LQ ได้ นะครับถ้าย้อนกลับลงมาเนี่ยผมก็เลยมา buy โซนเนี้ยขึ้นไปนะครับตรงนี้จำได้แล้วเป็นโซนที่ผม pending ไว้นั่นแหละ นะครับเป็นโซนที่ผม pending ไว้ตรงนี้ผมก็น่าจะได้ออเดอร์ตรงนี้กลับขึ้นไปนะครับ TP ของผมเนี่ยก็จะเล็งเป็นแถวๆตรงนี้ก่อนนะครับคือ IDM ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง นะครับใช่แล้วตรงนี้ผมน่าจะมาปิดหมดตรงนี้แล้วก็เลิกไปเลยเทรดเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันไม่ถึงนี่นะครับไอ้ 5,000 จุดตรงเนี้ยมันไม่ถึงนี่ 7,000 10,000น่ะแล้วทำไมผมถึง pending ขึ้นไปได้นะครับตรงเนี้ยต้องบอกตรงว่ามันเป็น best zone ของผมพี่ๆมันสามารถ pending ได้นะครับแล้วมันเข้าท่าไม้ตายท่าที่2ผมด้วยนะครับตรงเนี้ยก็เลยมีเงื่อนไขในการ pending ทั้งที่มาแค่ 5,000 จุดโอเคไหมครับซึ่ง setup ตรงเนี้ยผมอาจจะบอกละเอียดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในคอร์สเรียนของผมเนาะต่อมาเดี๋ยวผมลองพาไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่า นะครับตรงเนี้ยเจ็บใจมากเลยนะ ตรงนี้ไม่ถึงเนาะตรงนี้ลงมาผมไม่ได้เทรดนะพี่ๆผมตกรถนะครับโซนที่ผมรอเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แหละ โซนเนี้ยเป็นโซนที่ผมรอตั้งแต่ตรงนี้แล้วกับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มนะครับแต่ปรากฏว่าจังหวะที่ผมรอมันไม่มานะครับมันมาอีกทีหนึ่งก็คือข้างหลังนี่เลยนะวันศุกร์นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นออเดอร์ที่ผมได้ buy ไปวันศุกร์นั่นเองมันมาจากเหตุผลตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จังหวะที่ผมบอกว่าผมเสียดายอ่ะพี่ๆมันคือตรงไหนนะเดี๋ยวผมขอลองพามาดูมันคือตรงนี้นั่นเองนะครับแถวๆบริเวณตรงเนี้ย ผมเสียดายมากๆเลยอ่ะเพราะว่าผมตื่นสาย นะครับกราฟเนี่ยมันลงมารับแล้วนะแล้วมันลงมากี่จุดพี่ๆลองสังเกตดูนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันทุบลงมาปึ้งปึ้งปึ้งเลย โคตรเป๊ะเลยนะครับคือถ้าตามหลักเราอะเราควรจะได้เทรดใช่ไหมนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่าถ้าสมมติกราฟมันทุบลงมาแล้วพี่อยาก pending พี่ควรจะ pending เอาแบบปลอดภัยเนี่ยก็คือระยะประมาณ 10,000 จุดบวกกับโซนที่ดูดี นะครับตรงเนี้ยกราฟมันทุบลงมาตอนเช้าเนาะเป็นช่วงประมาณแบบ9โมงนะครับ9โมงครึ่งพวกเนี้ยกราฟมันทุบทุบทุบลงมานะครับมันมาถึงโซนตรงเนี้ยก็คือ9โมงครึ่งพอดีใช่ไหมเดี๋ยวนะประมาณกี่โมง อ่ะ8โมงครึ่งนะครับ8โมงครึ่งนะไม่ใช่9โมงครึ่งซึ่งตรงเนี้ยพี่ๆถ้าใครตื่นมาเทรดช่วง Asia session เนาะคือช่วง7โมงจนถึง9โมงอะครับผมมองว่าพี่ๆสามารถ buy ขึ้นไปได้นะครับเพราะว่า1ตรงเนี้ยมันมีโครงสร้างของ SMC เราอยู่นะครับ2กราฟเนี่ยมันทุบลงมาก็ใช้ระยะวิ่งลงมาเนี่ยประมาณ 10,000 จุดตามที่เราคุยกันแล้วหรือว่าตามความรู้ที่เราสังเกตมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่ผมแชร์ให้3ตรงเนี้ยมันก็มาเข้าโซนดูดีของเราด้วยนะครับถ้า M15 เนี่ยพี่ๆอาจจะมองยากนิดนึงนะเดี๋ยวผมลองพาไปดู M5 หน่อย นะครับ M5 ตรงเนี้ยก็อาจจะมองยากนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นนะผมมองว่าพวกเนี้ยพี่ๆมันเป็น LQ นะครับตรงเนี้ยเราสามารถมองเป็นโซนที่เหลือของได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมลองพาไปดู M1 นะมันสอดคล้องกันนะครับตรงนี้อาจจะมีการ multi time frame เยอะนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันศุกร์ผมตื่นตั้งแต่แบบ7โมงมาจนถึง9โมงอะไรพวกเนี้ยช่วง Asia session ตรงเนี้ยผมจะได้เทรดนะครับเพราะว่ามันลงมา10,000จุดแล้วเนี่ยพี่ๆมันมีโซนดูดีของผมแล้วด้วย ทำไมผมต้องกลัวใช่ไหมคือเราสามารถ pending หรือว่าลุ้นขึ้นไปได้นั่นเองเพราะมันครบระยะแล้วแต่ถ้าตรงเนี้ยมันลงมาประมาณ 7,000 จุดผมอาจจะเปลี่ยนใจไปรอ confirm get ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถ buy กลับขึ้นไปได้ นะครับถ้าผมตื่นนะถ้าผมตื่นตรงเนี้ยผมจะได้เทรดลุ้นขึ้นมาละแต่พอเอิญว่าผมไม่ตื่น <laughs> เสียดายเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยถ้าผมตื่นผมได้ buy ขึ้นมาละแต่ตรงเนี้ยผมไม่ตื่นนะครับผมก็เลยต้องมาเทรดตอนกลางคืนเนาะซึ่งแผนของผมที่วางไว้ก็คือ2โซนนี้นั่นเอง นะครับเพราะอะไรผมถึงมาเทรด2โซนนี้พี่ๆวันเนี้ยผมขอมาแชร์ให้นิดนึงอย่างที่บอกนะ เวลาที่พี่ๆจะเข้าเทรดโซนไหนอะลองไปฝึกสังเกตเพิ่มดูอีกนิดนึงแล้วกันก็คือสิ่งที่มันจะช่วยให้โซนของเราปลอดภัยมากขึ้นได้พี่ๆมันเป็นเรื่องของ liquidity นั่นแหละเวลาที่เรามีโซนโซนหนึ่งอยู่นะพี่ๆแล้วถ้าเราอยากเข้าออเดอร์ครับผมจะให้สังเกตแบบนี้นะลองไปย้อนดูก็ได้นะครับโซนไหนที่เรารอ ถ้ามันมี liquidity อยู่ใกล้ๆโซนเราเนี่ย มันจะช่วยทำให้โซนนั้นน่ะปลอดภัยมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าโซนไหนที่เรารอแล้วมันมี LQ แต่มันอยู่ไกลมากเลยอะไอแบบนั้นอาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับผมลองพามาดู2จุดนี้ที่ผมเล็งก็ได้นะครับตรงเนี้ยถ้าเรามาสังเกตดูเนาะผมเห็นตรงเนี้ยพี่ๆมันชนช่องว่างอยู่ ผมก็เลยว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น IDM ได้ นะครับหมายความว่าถ้ามันลงมาตรงเนี้ย ลงมากิน IDM ตรงเนี้ยแล้วมาเข้าโซนผมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดติดเด้งๆกลับขึ้นไปได้เหมือนกัน นะครับแล้วโซนสุดท้ายที่ผมรอวันศุกร์ตรงเนี้ย มันเกิดอะไรนะครับตรงเนี้ยก็เป็นโซนดูดีเนาะเป็น A บวกใช่ไหมครับเนี่ยมีการกวาดไส้กันเป็น A บวกมีตรงเนี้ยเป็น IDM ชนช่องว่างอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ย2โซนเนี่ยครับมันเป็น2โซนที่มี liquidity อยู่ใกล้ๆโซนทั้งคู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะรอหรือว่าดัก buy 2โซนนี้ขึ้นไปได้นะครับแต่โซนแรกนี้ก็แหกไปตามระบบนะพี่ๆมันไม่ได้ win rate 100%หรือว่าแบบเราจะชนะทุกไม้อะไรขนาดนั้นนะครับสิ่งที่ช่วยเราได้ก็คือการ MM แล้วก็การคัดโซนแบบละเอียดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยแล้วกันนะครับที่ผมอยากเอามาแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นหน้าตาของแผนที่ผมแชร์ไว้ให้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับเป็น2โซนที่ผมได้ buy มาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโซนแรกอาจจะแพ้ไปเลยนะแต่โซน2ก็ถือว่ากราฟยังใจดีนะครับติดติดเด้งๆขึ้นมาให้อยู่โอเคไหมครับและโซน2ตรงนี้มันมีทีเด็ดของมันอยู่อีกนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะบอกหมดไม่ได้นะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะสงสัยนะว่าอ้าวแล้วทำไมผมถึงไม่เล็งโซนนี้อ่ะพี่ๆผมพามาดูนะ ตรงเนี้ยมันก็เป็น order block A บวกมันก็มี IDM ให้กินใกล้ๆนี่ใช่ไหม ทำไมผมถึงไม่เล็งนะครับตรงเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรผมอยากให้พี่ๆลองไปฝึกสังเกตกันเพิ่มเติมดูอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคไหมครับแต่ถามว่าถ้าสมมติพี่คิดแบบที่ผมพูดนะ หา IDM ให้กินใกล้ๆโซนอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยครับสมมุติว่าเราเทรดทุกโซนเลยนะ พี่ๆก็อาจจะลบตรงนี้ไป1นะครับลบตรงนี้ไปอีก1แล้วพี่ๆมาได้โซนนี้กลับขึ้นไปเนี่ยมันบวกไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองวัดให้ ตึ๊บSL ตรงนี้ แล้วก็สมมุติว่าเอาถึง TP ปัจจุบันตรงนี้แล้วกันนะครับหรือว่า Order Block Inside Bar ตรงนี้ก็ได้ บวกมา 4.8 นะครับหมายความว่าเราลบ2บวก 4.8 พี่ๆก็น่าจะยังรับได้นะผมว่าพี่ๆก็น่าจะยังรับได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สัปดาห์หน้าลองไปฝึกสังเกตกันเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเวลาเราจะเข้าเทรดโซนไหนเนี่ยถ้ามันมี LQ หรือว่ามี IDM ใกล้ๆเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับมันทำให้การหาโซนหรือว่า win rate การดักโซนต่างๆของพี่ๆเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะครับเอาระยะหมื่นจุดเอาอะไรพวกนี้ไปเสริมดูอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคไหมครับและสำหรับทองคำสัปดาห์หน้านะผมลองพามาดูนิดนึงเนาะตอนนี้ต้องบอกตรงว่ามันค่อนข้างดูยากนิดนึงนะพี่ๆเพราะว่ามันเกิด CHoCH ลงมาแล้วเนาะของ M15 เลยอะตรงเนี้ยมันสังเกตง่ายสิเพราะมันไม่ CHoCH เลยแล้วก็แค่หา buy ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยกราฟมัน CHoCH ลงมาแล้วถามว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นมาแล้วลงได้ไหม ผมว่ามันก็มีโอกาสนะครับแต่อย่างที่ผมบอก CHoCH เนี่ยผมยังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับส่วนมากเนาะถ้าเราอยากจะหา sell ให้ปลอดภัยเนี่ยมันควรเกิด BOS ก่อน นะครับหรือว่าถ้าสัปดาห์หน้าพี่ๆเห็นฝั่งเนี้ย มันมีการแบบฟอร์มขึ้นไปชัดๆอะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะลองเสี่ยงหา buy ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าพี่ๆหา buy ขึ้นมานะครับแล้วมันมาเจอโซนฝั่ง sell อะไรพวกนี้เอาจริงๆถ้าดูดีนี่อาจจะต้องแถวๆบนนี้หน่อยนะอันนี้มันน่าเกลียดนะครับแถวๆเนี้ย ดูเหมือนเป็น LQ มากกว่าถ้ามันมาถึงบนนี้มีฟอร์มลง ใครอยากลองเสี่ยงหา sell ก็ค่อย sell ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไป pending อะไรแบบเสี่ยงๆขนาดนั้นก็ได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นทองคำสัปดาห์หน้าเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะส่วนตัวผมมองว่าถ้าฝั่งปัจจุบันตรงเนี้ย มันมีการสร้างโครงสร้างหรือว่าฟอร์มขึ้นอะไรขึ้นไปได้พวกเนี้ยพี่ๆเราก็อาจจะลองหา buy พวกเนี้ยตามขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าเราไปเห็นฟอร์มลงหรือว่ากราฟมันมาถึงโซนดูดีข้างบนพวกเนี้ยแล้วเกิดฟอร์มลงได้เราก็ค่อยหา sell ไม่ต้องไป pending ก็อาจจะ safe ที่สุดนะครับเพราะทองคำพวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะ all time high ไปต่อได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมยังไม่เห็นข้อมูลอะไรเยอะมากนะผมก็อาจจะวิเคราะห์ให้ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงลองเอาไปประยุกต์ใช้กับแผนหรือว่าเทคนิคส่วนตัวของพี่ๆดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาลุยด้วยกันกับผมในกลุ่มหรือว่าอยากมาอัปเดตกราฟทองคำไปด้วยกันทุกวันนะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนที่แฟนเพจ Copy Trade ได้นะครับในคอร์สเรียนผมก็จะมีสอนทุกอย่างแบบครบองค์ประกอบเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจยังไงก็ลองทักมาสอบถามกันดูแล้วกันนะครับแล้วคลิปถัดไปพี่ๆอยากให้ผมทำเรื่องไหนหรือว่าอยากให้ผมออกมาแชร์เรื่องไหนให้เป็นพิเศษนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไง Copy Trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Copy Trade ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ